สำหรับมื้อนี้นะคะเช้านี้ก็ทำการเปลี่ยนน้ำปลานะคะ เลี้ยงปลาดุกไว้แต่เดือนมกรานะคะ เมื่อวานนี้นะคะก็ได้ตักนะคะ มีคนมาซื้อนะคะ ได้โลหนึ่งนะคะ แต่ว่าก็บ่อยากขายดอกค่ะ ไว้ถ้าอยู่ถ้ากินช่วงนี้ก็หาแนวกินยาก ก็พี่น้องกันก็เลยขายให้นะคะ กำลังเปลี่ยนน้ำนะคะ ถ่ายน้ำออกก่อน เพราะว่าปลามันตัวใหญ่ มันมีดินมีฝุ่นกะอาหารหัวอาหารนำก็เลยทำให้มีกลิ่นนะคะ ก็เลยต้องเปลี่ยนน้ำให้ระบบมันผลัดเปลี่ยนนี่นะคะกำลังตัวใหญ่ค่ะ ตัวใหญ่มากเลย